คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ อาจจะมีความรู้สึกมืดแปดด้านกังวลใจอะไรบางอย่างในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จริงนะคะ มีโอกาสว่าในเดือนพฤศจิกายนนะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาคุณจะได้ออกจากความทุกข์ออกจากปัญหาอุปสรรคชีวิตไปสู่ จุดใหม่ๆจุดดีๆที่ต้องบอกเลยชีวิตแฮปปี้มีความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเออมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์คนที่เกิดในวันจันทร์นะต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรครอบด้านเหมือนกันเนาะแต่ต้องบอกเลยว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ดูเหมือนข่าวดีสิ่งดีโอกาสดีๆอะไรดีๆกำลังจะเกิดขึ้นและชีวิตของคุณกำลังจะออกจากจุดเก่าๆเดิมๆอะไรที่ไม่ดีอะไรที่มันไม่โอเคกำลังจบสิ้นไปแล้วนะชีวิตอะไรที่รอคอยอะไรที่อดทนอยู่มีโอกาสที่จะ เอ่อเกิดขึ้นและในเดือนพฤศจิกายนนะโอกาสมีโชคมีลาภมีความสำเร็จนะคะมีโอกาสได้ลาภลอยนะเออได้ลาภจากสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะคะโชคลาภลาภลอยโชคจากการเสี่ยงโชคมีโอกาสได้อาจจะได้จากความฝันนะ